ล้อหมุนไปตามฝุ่นถนนดินคือเส้นทางของใจ
ลงซ้าย
Okay, let's go.
โอ้ยทางไม่มีเลยอ่ะวู้
รถแรงขอแซงหน่อยครับ
ไปครับแซงครับรถแรงแซงครับไม่รู้ทาง
รถแรงขอแซงหน่อยนะครับ
ไปครับผมตามอย่างเดียวครับ โคตรมันนะตรงนี้ครับไปเลยครับ อืม อูน อูน
โอ้ยเกิดนี้ไปเลยครับหายแล้ว
แบต มันตันมันตัน
แบตหายแล้ว
ยังไม่ลงสักเม็ดครับผม แบตเต็มเปี่ยม
โอ้โห นี่กะว่าไปแหลกแล้วครับ น้ำไหลไฟดับ
โอ้โห โอ้โหจะมาถึงนี่นะครับสุดแล้วโต๊ะใหญ่ครับเข้าโต๊ะใหญ่แล้ว
ไป โอ้
ถึงตรงนี้แล้วครับโอ้โห แป๊บเดียวจะถึงโต๊ะใหญ่แล้ว แหวน อันนี้ไม่เคยมาเลยครับจำไม่ได้ละ เฮ้ยมีคนขี่ด้วย
ว้าวมาทาง
ไปต่อไปต่อ ไปต่อครับ
โอ้โห
ต้นครับ
สวัสดีครับ โอ้โหไปแล้วครับ อะไรกันอยู่ครับ โอ้ย
ซ้ายเหรอ
ต้องเอาคืนต้องเอาคืน
ซ้ายเหรอ ซ้ายเหรอโอเค
เสียบซ้ายครับ
จำทางไม่ได้ครับ จำทางไม่ได้ครับ โอ้โห มันจริงตอนจัดแล้วมันจัด แล้วไม่เคยมาทางนี้นานมาก ฮึบ โอ้โห โอ้โหมีทางไหมเนี่ย
เหนื่อยนะ
โอ้โห เละเทะตุ้มเป๊ะ โอ้โห
ขอพักเหนื่อยหน่อยครับ
โผล่ไหนวะเนี่ยอ๋อลัดมางี้
ไม่ไหว
ไปแล้วครับทางนี้คุ้นอยู่ ทางนี้คุ้นอยู่ครับ ไปแล้วครับ
ว่าไปแล้วครับจะว่าไปแล้วครับ
ตาว่าครับแรงครับแรงครับ
โอ้โห
อืด โอ้ยหิน โอ้ยไม้ตีหน้าแข้ง
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ไปแล้วครับ
ดูเส้นทางดีไหม
จาว่า สายด้านเนิน สายด้านเนินครับผม
โอ้โหวันนี้ กดปั๊บ
กดแรง
ยางไม่ค่อยดี ไปแล้ว
วู้ ฮู้ นี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ไปไป
แต่ตอนนั้นจำได้ว่าเอาคอร์สมาขี้กระแตครับตรงนี้
โอ้
นี่เป็นพลัง e-bike นะครับ ปั่นกันชิลมาก
โอ้โห ไปให้สุดซอยครับ
โอ้โห ไงต่อครับ
ไป ยาวไป
ดูนะ
ตรงไป
แดดร่มลมเย็นปั่นเล่นในเส้นทางธรรมชาติแสงเย็นๆกับเส้นทางดินคือสูตรลับของความสุข